ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านดังเลียบทางรถไฟย่านตลิ่งชัน เมนูเยอะลูกค้าเพียบ และไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือ กับร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชาย เปิดมานาน 17 ปี มีดีอะไรตามนุมา แกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าว เห็นหม้อใหญ่ขนาดเนี้ยแป๊บเดียวหมด ถ้ามาหลังบ่ายโมงอาจไม่ได้กิน เครื่องแกงหอมเข้มข้นนุชอบที่ยอดมะพร้าวอ่อนๆ และมีส่วนตีนไก่ด้วยนะเผื่อใครชอบกินถ้วยเนี้ย70 บาท ขาหมูเป็นอีกหนึ่งของดี มักจะหมดก่อนแกงเขียวหวานอีก เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บอร่อยเข้ากันมากชอบส่วนเนื้อติดมันหนาๆนุ่มๆ สั่งเถอะเมนูเนี้ยนุแนะนำ100 บาท อาหารตามสั่งก็มีให้เลือกหลายเมนู แต่จานประจำของนุเลย ผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับรสจัดผัดมาหอม สีสวยตรงปกจานนี้โดนไป 100 บาท เกี๊ยวหมูทอดสั่งเถอะเกี๊ยวแป้งบางอย่างกรอบไส้หมูร้านเนี้ยหนาๆอย่างนุ่ม ทอดมาร้อนๆใส่น้ำจิ้มหน่อยอร่อยละจานเนี้ย30 บาท มาร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวจะหมูสดหมูตุ๋นลูกชิ้นมาครบร้อนๆเส้นนุ่มตัวซอสเนี่ยคือทีเด็ดถ้าใครชอบเข้มข้นขอเพิ่มได้ถ้วยเล็กจานเนี้ย25 บาทนุแนะนำให้มาก่อนเที่ยงคนจะได้ไม่เยอะมากตัวร้านเปิด8โมงครึ่งถึงบ่าย3หยุดทุกวันพุธมีที่จอดรถกว้างขวางนอกจากนี้ยังมีร้านค้าและของกินเล่นที่น่าชิมอีกหลายอย่างใครชอบเมนูไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้วันนี้นุและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ